กลับมาสู่รายการวิเคราะห์ Replay ผู้ชมทางบ้านครับ วันนี้เราจะวิเคราะห์ Replay ของว้าวชัยนะครับ ในสนาม Dragon's Canal 1นาที55 ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่า1นาที54 เทียบกับ1นาที55 จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูเลย
설레이는 너의 모습이 날 뛰게 해. 한 번 더 가보자. 함께 하던 우리들의 모험 지금 다시 한번 시작해. 출발선을 앞에 두고 이제 준비. 힘을 모아 펌프터 셋 둘 하나 카운트다운. 자 이제 떠나보자 다 같이. 아슬하게 스치는 너의 드리프트 시련을 넘어서며 그곳을 향해 모두 함께 힘을 모아 달려가면서 바람을 가르며 나아갔으면 해. 모두 함께 마주보며 나눈 이야기 내일은 조금 더 들려줬으면 해. 매일같이 떠나갔던 모험 지금 다시 한번 시작해. 출발선을 차례대로 이제 준비. 힘을 모아 스피드. 3, 2, 1 and countdown. 자 이제 ready and go 끝까지. 아슬하게 스치는 너의 아이템 뒤돌아보지 말고 꼬리를 향해.
สำหรับ1นาที55 ของว้าวชัยนะครับ เป็นเวลาที่ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะมีข้อผิดพลาดตรงไหนบ้าง ออกตัวถือว่าทำได้สวยเลยครับทำได้ดีเลยนะ ซึ่งการออกตัวผมมีคลิปสอนนะ การออกตัวสำหรับทางโค้งแบบเมื่อกี้ เป็นคลิปสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะ ขอกักไว้นิดนึง ไปดูต่อ ความเร็วตกนะครับ ตอนออกโค้งดูใหม่ช้าๆนะ ตรงนี้ถูกต้อง burst ถูกต้อง แต่ตอนจบโค้งเนี่ยความเร็วมันตกเหลือ 250 นะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้เทคนิคออกโค้งความเร็วไม่ลด เทคนิคออกโค้งความเร็วไม่ลด หรือว่า Deceleration Drift นะครับ เป็นการออกโค้งโดยการปล่อยปุ่ม drift ช้ากว่าปุ่มเลี้ยวนะครับ แบบนี้นะ ความเร็วจะตกเหลือประมาณ 270 ซึ่งเมื่อกี้ตกไปเท่าไหร่นะ ของวาวชัยเหลือ 25 นะ อันนี้ 27 เรามาดูเปรียบเทียบครับ ถึงจะดูนิดเดียวนะ แต่มันแซงขึ้นได้เป็นคันรถเลยนะ แล้วถ้าทุกโค้งรวมกันนี่มีผลเลยนะ โอ้ เงาหายไปจากจอเลย สิ่งที่ว้าวชัยผิดก็คือลายขับไม่สวยครับ Exceed ผิดที่แล้วก็ออกโค้งความเร็วตก เรามาดูเรื่องแรกลายการขับ ว้าวชัยจะเป็นเส้นสีแดงนะ จะเป็นลายการขับที่ตีวงแคบนะ ถ้าเราตีวงกว้างเนี่ยความเร็วมันจะมากกว่าตีวงแคบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูใหม่ช้าๆนะ ให้ดูความเร็วแบบช้าๆเลย ตีวงแคบอย่างเงี้ย ความเร็วมันจะล่วงเยอะนะครับ 24 24 25 24 อย่างนี้นะ ความเร็วล่วงเยอะแล้วก็ออกโค้งก็ความเร็วตกอีก แล้วก็เพิ่งมาใช้ Exceed ทางตรงอย่างนี้ผิดนะครับ มาดูของผมกันบ้างครับ พยายาม drift ให้องศามันน้อยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ มันจะแรงที่สุดนะ แล้วก็การ Exceed จะ Exceed ไปด้วยแล้วก็ Burst ไปด้วยหรือว่า X Burst แบบนี้นะครับ ดูใหม่นะ ดูความเร็วของผมนะ 28 27 28 27 27 26 27 25 เนี่ยจะอยู่ที่ 5 6 7 8 นะ ถ้าเทียบของว้าวใช้เมื่อกี้คือ 24 นะ ตรงนี้เหมือนเดิมเลย ลายการขับไม่สวย เข้าโค้งที่ความแรง 26 นะ 26 เองครับ ดูของผมครับ ตีวงให้กว้างให้ไกลจะแรงกว่านะ ความแรงในการเข้าโค้งของผม 28 นะครับ นี่นะ 28 นะ กลับมาดูว้าวชัยกันต่อ ในโค้งต่อไป โอ้ ตรงนี้ช้ามากครับ ไม่ต่อเนื่อง แล้วก็ exceed ทางตรงอีก การไหลโค้งต่ออย่างนี้นะครับ อย่าแวะขับตรงนะ ให้ไหลต่อเนื่อง อันนี้คือน่าจะเข้าโค้งพลาดนะครับ ความเร็วล่วงไปสัก199เลย อันนี้น่าจะผิดพลาดอย่างรุนแรงเลย แล้วก็มาหยุดแวะขับตรงตรงนี้ แล้วก็เริ่ม drift ใหม่ ทำให้เสียความเร็วอย่างรุนแรง โค้งนี้คือช้ามากครับ แล้วก็ exit ตรงนี้น่าจะเล่นพลาดนะ ดูของผมบ้างครับ ดูความแตกต่างนะ โค้งต่อกันอย่างนี้ไหลให้มันต่อเนื่อง ไหลไปเลยต่อโค้งให้ได้นะครับ ไหลไปให้ไกลไปต่อโค้งหน้าให้ได้ แล้วก็สะบัดให้แรงสะบัดซ้ายขวา แล้วมาถึงตรงนี้ของว้าวชัย 199 ส่วนของผม 232 นะครับ ต่างกันเยอะมากนะ เสร็จแล้วให้ไหลซ้ายต่อเลยครับ ไม่ต้องแวะขับตรง อย่างนี้จะแรงนะครับ ไหลยาวไปเลย แล้วก็ X Burst ตรงนี้ ถ้าเรา X Burst ได้จะแรงถึง 310 เลยครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรติถูกต้องครับ แต่ตรงนี้ความเร็วตกนะครับ ออกโค้งแค่ตรงนี้นะ ความเร็วตก เหลือ 25 ไม่ได้ใช้เทคนิค Deceleration Drift นะครับ ตรงนี้ Double Dip เลี้ยวซ้ายถูกต้องครับ ไหลตรงนี้เหมือนมุมจะไม่สวยแล้วก็ความเร็วตกเหมือนเดิม ตรงนี้ไหลแต่เหมือนจะเป๋ไปนิดนึงทำให้ตรงนี้ตีวงกว้างเกินไปทำให้เสียความเร็วครับ แล้วพอพลาดตรงนี้ปุ๊บไปออกโค้งข้างล่างเนินนี้เสียความเร็วอีกครับ ไม่ได้ใช้เทคนิคออกโค้งความเร็วไม่ลด ดูของผมครับ ผมเลือกจะใช้ exceed ตีวงเข้าวงในตรงนี้เลย แล้วก็ใช้ exit drift เพื่อไม่ให้ความเร็วตกนะครับ ดูใหม่นะ Double Dip ตรงนี้แล้วก็ exceed เพื่อเข้าวงในทันทีครับ แล้วพอ exceed มา exit drift ตรงนี้ต่อเพื่อไม่ให้ความเร็วตก ตรงนี้ Double Dip ผิดนะครับผม ตรงนี้ Double Dip นะว้าวชัยเลือก Double Dip แล้วก็มา X Bird ตรงนี้ X Bird น่ะถูกแล้วแต่ Double Dip ก็ผิด เพราะว่าตรงนี้ต้อง Triple Dip ครับ แล้วก็ X Bird ไปนะ ดูช้าๆครับ Dip Double Dip Triple Dip แล้วก็หยุดยื้อไปนะครับ ต้อง Triple Dip นะ โอเคครับ ประมาณนี้ก็วิเคราะห์รอบเดียวพอนะ รอบ2น่าจะเหมือนเดิม ก็ใครที่เป็นมือใหม่อาจจะงงคำศัพท์นิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆดูไปนะ หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผม ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย